วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ บริเวณสวนสาธารณะศรีธรรมโศกราช ผู้ช่วยศาสตราจารย์เชาวน์วัศ เสนพงศ์ นายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นายไสว เขียวจันทร์ รองนายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราช เป็นประธานในพิธีเปิด งานประเพณีลอยกระทง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนายชาคร ไอยศูรย์ กล่าวรายงานความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของการจัดงานต่อประธานในพิธี โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษา พนักงานเทศบาล และประชาชนเข้าร่วม ภายในงานจัดให้มีการแสดงของนักเรียนจากโรงเรียนในสังกัดเทศบาล การประกวดวาดภาพระบายสี การประดิษฐ์กระทงด้วยใบตองและดอกไม้สด การประกวดธิดานพมาศ และการประกวดสาวน้อยนพมาศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้ เทศบาลนครนครศรีธรรมราช ได้จัดเตรียมพื้นที่บริเวณริมคลองหน้าเมือง ไว้สำหรับประชาชนร่วมลอยกระทง บรรยากาศภายในงาน มีผู้เข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง